ดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะคะ พบกับเราช่องพังพี่ดาวเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ
ลูกๆนั่งอยู่มีโลหิต
โอ้ โหแม่แม่ดูค่ะ
โลหิตในตัวของเรามีอยู่สามอย่าง
มาแล้วมาแล้
หนึ่งเลือดสีเข้ม
ว สองสีพี่น้องน้องน้ำได้ยินแต่เสียงเป็นเป็นนะคะ รีบมาดูนะคะหนูนเล่นน้ำกันฟุดฟุด โอ้
เลือดสี
เสียงอีหยังเนาะ
เลือดสีเข้มทำหน้าที่
เล่นน้ำกันนะคะนู่น
ทนุบำรุง เนื้อ
ขมืนขมืน
เลือดแดงสี มีหน้าที่ดู
โอ้โหโอ้โห ดูขมืนนะคะแม่แม่ โอ้ดูขมืนขมืนขมืนจะมาหาเจ๊สีนะคะนุ่น โอ้ยดูค่ะ โอ้โห โอ้ดูพี่ดาววิ่งนะคะ วิ่งในน้ำเลย โอ้บันเทิงเลยนะคะสามพี่น้องนะคะแม่แม่สามพี่น้องนะคะ บันเทิงมากๆนะคะ ดูพี่ดาวพี่ดาว <laughs> พี่ดาวเอาไม่อยู่เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่คำหมื่นเจอเจ๊สีนะคะ รีบวิ่งขึ้นมาเลยนะคะนู่น เสียงคำหมื่นร้องนะคะ พี่ดาวนี้วิ่งตามพี่มาเลยนะคะ โอ้ยเกือบจะเอาไม่อยู่นะคะแม่แม่ โอ้โห ดูพี่ดาวเอาตูดเอาตูดเอาตูดชนพี่ๆนะคะเมืองเมืองนั่นทางผุ่นบ่ยอมนะคะ ดูคนโจจะเอาไม่อยู่แล้ว <laughs> โอ้โอ้ โอ้เอาไม่อยู่แล้วนั่นข้างหลังนั่น <laughs> ข้างหลังจะเอาไม่อยู่แล้วอย่างนั้นถอยหน้าถอยหลังอยู่นั่น โอ้ยดูนะคะถอยหน้าถอยหลังนะคะแม่แม่ โอ้
ไม่อยากให้เขาไปสนใจด้วย <laughs> พี่ดาวบอกว่าสนใจไข่แน่ <laughs> อิหยัง ต่อใหม่สิ
มีต่อเดต้องระวัง เออดูคำหมื่นสีนวลนะคะแม่แม่
ไปได้บ่ <laughs> จะลงอาบน้ำแล้ว
โอ้ยดูรักรักรักนะคะพี่ดาวนี่อยู่ไม่นิ่งแล้วแม่แม่อยู่ไม่เป็นแล้วนน ดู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  โอ้ยดูคุยกันนะคะ <laughs>
พี่ดาวก็ห่วงครับข้อมือเอา
เอาจะไม่ใช่ไหม <laughs> จะไปยังไงนะคะ ห่วงทั้งเนาะห่วงไม่ต้องห่วงนะคะ ห่วงซ้ายห่วงขวานะคะ
มองทั้งสองข้าง
<laughs> นู่นหันหน้าไปดูน้องนะคะ น้องไปไหน คำหมื่นนะคะ ห่วงทั้งสองเลยนะคะ นี่สามสี่พี่น้องนะคะ แม่ๆจะได้มีบรรยากาศมีโมเมนต์แบบนี้นะคะ โอ้โอ้เสียงพี่ดาว <laughs> ดูพี่ดาวพี่ดาว แม่ได้ยินแต่เสียงดูดูดู <laughs> เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่นะคะ โอ้โอ้ โอ้ โอ้จะเอายังไงจะเอายังไง โอ้ยดูค่ะ คำหมื่นนี่ต้องอยู่ตรงกลางนะคะ ห่วง ห่วงมากดูค่ะ โอ้ยซ้ายขวานะคะคำหมื่นไม่รู้ว่าจะไปทางไหนแล้วนะคะแม่แม่ดูค่ะ โอ้น้อง อันนี้น้องก็ห่วงนะคะ นี่ เหิน ดูดูเออสีนวลสีนวลห่วงพี่ดาวอีก <laughs> สามสี่พี่น้องจริง ๆ นะคะแม่แม่ดูกอดขาน้องอีกกอดขาน้องทำไม โอ้รัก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 นะคะแม่แม่ <laughs> พี่ดาวรอพี่ๆลงนะคะ รอพี่ๆลง พี่ๆไม่ลงก็กลับมาหาคืนนะคะเอา อย่าวิ่งอย่าวิ่งอู้ดูดูคำหมื่นเบิ้ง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 อู้อู้อู้ ดูคำหมื่นคำหมื่น ดูค่ะ ดูคำหมื่นเออ <laughs> คำหมื่นดูไม่ทันนะคะแม่แม่ดูกลัวไม่ทันนะคะ กลัวไม่ทัน กลัวไม่ทันน้องๆนะคะแม่แม่พุ่นพุ่นขาเหียนเหียนเพิ่นก้าวออกก่อนพุ่นได้โอ้โอ้ โอ้เก็บต่อไม้ เก็บไม้ เก็บไม้ พี่ดูค่ะ ดูคำหมื่นคำหมื่นนะคะ โอ้เสียงพี่ดาว อือหือให้ภาพบรรยายนะคะแม่แม่ดูหางลูกสาวแม่แม่นะคะ นู่นนู่นดูพี่ดาว <laughs> เล่นน้ำเล่นน้ำนะคะแม่แม่
ก็มันอยู่หมอง ก็มันอยู่หมองต้นบักพร้าวเนาะแม่
นู่นนู่นอาหางตีพี่อีก
เฮ้ยเสียงกับยาน เขายานเสียงมันสุดละข้าวแก้มแก้มไม่นาน แก้มไม่น้ำ กินยาอะไรนะ ยาพวกไอยาหมอสั่งเห็นไหม
อืม ดูดูเอาตูดเอาตูดไปชนพี่ดูพี่ดาว <laughs> เอาตูดเอาตูดเอาตูดไปชนพี่อีกนะคะ เอาตูดเอาตูดไปชนพี่ทำไม ดูไปแม่เอาตูดไปถูพี่ได้นั่นถูพี่ได้นั่นถูถูพี่ได้นั่น พี่ดาวถูนะถูเจ๊หมื่นนะคะ <laughs>
แสงเทียน
สั่งมาได้ควรสมังสั่งมาได้ <laughs>
แม่
คำหมื่นนี้ห่วงนะคะแม่แม่ดูพี่ดาวถูนะคะเอาหลังถูพี่นะคะเอาหลังถูพี่นะคะ
เฮ้ยสาดน้ำ
ดูดูจะเอาตูดเอาตูดใกล้ๆพี่นะคะโอ้ย
สั่งยังไม่มีแขววะ แม่สั่งยังไม่มีแขว
เนิน
โอ๊ย
อันนั้นห่วงเหมือนกันนะคะห่วงพี่เหมือนกันเอาจะไปยังไงดูทำดูทำ โอ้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 พี่ดาวพี่ดาวพี่ดาว <laughs> โอ้ยแม่แม่บันเทิงมากนะคะ โอ้ยบันเทิงจริงๆนะคะ
โตมันนึงบ่เห็น นั่นเด็กขมุกมาแล้วนะ ขมุกฝ่ามาเด้อสร้างขึ้นมาส่วนหมู่ก่อน
มาแล้วมานี่นะ โอ้ตายลุก
นั่น
ลุกขึ้น ลุกมาอย่าไปจับมัน
นั่นเด้ยืนอยู่นั่นน่ะ
มาพี่ดาวขึ้นมาแล้วนะคะแม่แม่ อ้าวขึ้นได้ไหมนั่น บ่ขึ้นอีก ไม่ยอมขึ้น
แม่เบิ่งท่าสีให้มันแม่
ขึ้นไหม
สร้างตัวนั้นมันเคยแห่บ่
โลมบ่โลมได้นี่ โลมโลม โลมอยู่นี่ แมนโลมโอ้ นี่ เสร็จแล้วนะคะ อะไร ไม่ยอมไปอีก โอ้โอ้
เออไม่คิดบ้าน
อื มอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ
ไม่กลัวหรอก
บอค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะน้องน้ำก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้น้องน้ำจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะน้องน้ำก็ต้องกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมเข้ามาให้กำลังใจนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ